เดี๋ยวให้กินเนื้อนะมากินเนื้อเป็น
หนูเอาไหมพี่ประมาณสามดอก แล้วก็เอายอดนี่
ไม่เอานะเว้ยเหี้ยเตี้ยของพ่อไม่ดีมึง
นะ
มันก็รู้ว่าเตี้ยผู้ชายเตี้ยไม่ดีนะว่ามันไม่ดีเลยเนี่ย ของแปลกใช่ไหมหายากต้องไม่ขุดโหแปลว่าตอนไอ้วันมันไปไหนสักที่นึงต้องเอาจอบไปด้วยแน่เลยเนี่ย
อืม
มันไปขุดไอ้สุก ได้ยังคะ ไหนตัดพี่ยัง
ได้แล้วค่ะ
ยังยัง
เมื่อกี้แม่งหล่นใส่ขาโคตรเจ็บเลย
หนูคิดว่าพี่เอาแล้วน่ะ
ตัดอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเสร็จ อันนี้ชมพูเข้มอ่อนอยู่ด้วยกันนะ
เดินมาแล้วเนี่ย
กลับไปแล้วค่ะ
กลับแล้ว
มาแต่กลับไปแล้วค่ะ
เพิ่งกลับเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เพิ่งกลับไปที่ อีกสองอัน
นัวไหมพี่อีกประมาณสาม
นอนแสะช้างน้อยช้างใหญ่
ไปช้างช้างน้อย
พี่ว่าเองอะช้างแคะ
ไอพี่เคยเห็นดูดูเรื่องช้างกันกล้วยป่ะไอช้างแค่ที่มันเป่าลูกมะพร้าวอ่ะที่มันมีลูกมะพร้าว ตัว
ไอ้ไอ้ที่มันอ้วนๆป่ะเออเออเออ
เออตัวเล็กๆที่มันมีอ่ะ
น่ารักนะ
เออเนี่ยพี่ก่อพูดถูก
พอละ
แหมน่ารักนะพอน่ารักนะพี่ก่อพูดถูก
เดี๋ยวมันก็ด่ากูต่อ
ช้างน้อย
พี่ก่อช้างช้าง
เอ้ยมึงว่ามึงว่าหนูมาระวังลูกเป็นช้างเว้ย
น้องอะไร นี่ไม่ได้น่ารัก
เอาไปว่าช้างน้อยน่ารัก
ช้างมันต้องเป็นช้างกลุ่มๆอ่ะ เหมือนลูกเหมือนมังกรอ่ะเหมือนมังกร แต่นั่งตรงนี้น่าจะโดนโดนบ้าง
ที่จะมา เสร็จแล้วค่ะ เหลือหนึ่งตัว
ดูข้าวรู้เลย
เหลือหนึ่งองค์ค่ะ หนึ่งองค์ หนึ่งองค์ ขอโทษนะคะ
ไปถ่ายให้ไว้สวยๆนะเผื่อหนูวันนี้หนูลองไปทำปกดู
อ่า น้องหนู อันนี้ต่อเลยค่ะ
อืม อันนี้กับอันนี้อืม
ใช่ไหมสีเดียวกันเนาะ อันนี้ก็สีเข้มนะคะ อันไหนเยอะกว่า อันนี้เยอะกว่าเนาะ สีนี้เยอะกว่าเนาะ เยอะกว่าสีนี้
อืม
เราจะได้เริ่มอันนี้ก่อน
อืม อืม
โอเคค่ะ
คนมาหาพี่ตูนะ